รีวิว TX เก้าสิบแปด กล่อง Android Set Top Box เร็วแรง สเปคจัดเต็ม ใช้งานลื่นไหล ศูนย์รวมความบันเทิงที่จะเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็นสมาร์ททีวีได้ด้วยสิ่งนี้ และที่สำคัญคือราคา ห้าร้อย กว่าบาทเพียงเท่านั้นเองครับ โอ้โห โคตรถูกเลย ส่วนรีวิวการใช้งานจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับเพจ Mr Vray gadget And Review นะครับ ทุกวันนี้สมาร์ททีวีเป็นสิ่งที่มีเกือบจะทุกบ้านกันอยู่แล้ว แต่สำหรับบางบ้านนะครับที่อาจจะยังไม่มีสมาร์ททีวีและไม่อยากที่จะไปซื้อสมาร์ททีวีเครื่องใหม่ให้เปลืองเงินครับ และวันนี้ครับผมมีตัวช่วยพิเศษที่จะช่วยรับชมคอนเทนต์ออนไลน์ ดูหนังออนไลน์ต่างๆเนี่ยผ่านทีวีเครื่องเก่าๆได้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมรีวิว Android Set Top Box ครับของ TX เก้าสิบแปด นั่นเองนะฮะ โดย Android Set Top Box ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับขนาดและก็ตัวเครื่องเนี่ยที่บางและก็เบามากๆนะครับ แต่ทั้งนี้เขาอัดสเปคมาให้แบบไม่ยั้งเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู ที่เร็วแรงครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เลยนะครับ มีช่องเสียบ Micro เอส ดี card ได้อีกด้วย และยังมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม ครับ แปด เค Resolution Support Decode เอช อี วี ซี เอช สองหกห้า ครับ ตัวเครื่องใช้การเชื่อมต่อทีวีผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และพอร์ต เอ วี out มีพอร์ต LAN พอร์ต ยู เอส บี มาให้อีก สอง ช่อง สามารถต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเพิ่มเติมได้ครับ บลูทูธเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ด้วยกันครับ มาสเปคนี่แบบว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปทำการเปิดเครื่องต่อกับทีวีใช้งานจริงกันดีกว่าครับไป ตัวเครื่องควบคุมการทำงานด้วยรีโมทครับ ใช้งานง่ายและยังรองรับการสั่งการด้วยเสียงได้อีกด้วยครับ
โอเค แล้วก็สำหรับการเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยนะครับ เขาจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ครับ เราก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ ก็เสียบผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่อยู่บริเวณตรงด้านหลังทีวีได้เลยนะครับ
อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราต่อ Android Set Top Box TX เก้าสิบแปด เข้ากับทีวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เลือกไปที่พอร์ตที่เราเชื่อมต่อได้เลยนะครับณที่นี้ผมเชื่อมต่อเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ ผมกดเข้าไป ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า ยู ไอ นะครับของ TX เก้าสิบแปด นะครับ การใช้งานแบบลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาอัดแรมมาให้ถึง สิบหก กิกเลยนะครับ ประมาณนี้ใช้งานพื้นฐานก็เหมือน Android Box ทั่วๆไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Output ครับ ว่าเขารองรับสูงสุดถึงเท่าไหร่นะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ นี่ แล้วก็จอแสดงผล เอช ดี เอ็ม ไอ Output Mode นะครับ นี่เห็นไหมเหมือนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ นี่ครับ มันจะอยู่ที่ ปลายทางนะครับของ Output ด้วยคือว่าทีวีผมเนี่ยเป็นทีวีแบบ สี่ เค นะครับ แล้วก็รองรับเป็นแบบ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ เท่ากับว่าผมมากดตรงนี้ได้เลย สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็นแบบสูงสุดเลยนะฮะ อ่ะแต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะ Output รองรับได้สูงสุดถึง แปด เค เลยนะ อันนี้ลองกันดูครับ นี่ภาพคมชัดมากๆนะครับ นี่มีแอป Drawer นะครับ เข้าไปดูพวกแอปที่ติดตั้งได้นะครับ
อะไรประมาณนี้แล้วก็ เอาแอปมาวางไว้ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่เข้ามาเพิ่มว่าจะเอาแอปอะไรเพิ่มเข้าไปนู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปติดตั้งแอปเพิ่มเติมได้นะครับผ่าน Google Play Store นี่ อ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปที่รองรับอ่าเป็นพวก Android ที วี นะครับก็เข้าไปเลือกติดตั้งอะไรกันดูครับมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับอุ้ยค่อนข้างลื่นไหลนะ ใช้งานแบบไม่หน่วงเลยนะลื่นไหลมากๆ flow มากๆครับนี่เห็นไหมสลับหน้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกดนู่นนี่นั่นมาทันทีเลยนะครับอ่ะแล้วก็สามารถรับชม ทรู ไอ ดี ที วี ได้ครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันครับที่รองรับตัว Android Set Top Box TX เก้าสิบแปด ตัวนี้นะครับก็เข้ามา Sign in แล้วก็ ดูคอนเทนต์กันได้อย่างสบายๆเลยนะครับนี่มี โปรแกรมหนังนู่นนี่นั่นอะไรเต็มๆไปหมดเลยนะครับเข้าไปดูได้นะ ได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะต่อกับตัว Xiaomi นี่เป็นลำโพงบลูทูธนะ ครับ
Power on. Bluetooth pairing.
ปึ๊บ นี่ต่อ จับคู่อุปกรณ์ เรียบร้อย
Bluetooth connected.
นี่สำหรับบางท่านนะที่อาจจะไม่ถนัดเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับการใช้รีโมทเนี่ยจะต่อพวกเมาส์หรือพวกคีย์บอร์ดเพิ่มเติมผ่านบลูทูธตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดวิดีโอดูนะครับ YouTube เบื้องต้นนะครับรองรับการค้นหาด้วยเสียงนะครับเราสามารถกด ปุ่มไมค์ที่อยู่บนตัวของรีโมทได้นะครับผมกดปุ๊บวิดีโอ สี่ เค
โอเค วีดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
โอ้ยสุดยอด เอาสักอันหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคอันนี้จะเป็นการ test ดูวิดีโอแบบ โฟร์ เค นะครับเดี๋ยวดู resolution นะครับว่ามันเลือกสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะได้เป็น สี่ เค นะครับเลือกรับชมกันได้เลยนะครับโอ้โหภาพนี่แบบชัดมากๆเลยนะครับเราสามารถกดดูวิดีโอความละเอียดคมชัดสูงสุดเนี่ยได้สูงถึง สี่ เค เลย นี่ แบบนี้เลยนะครับรับชมคอนเทนต์กันได้อย่างเพลินๆเลยนะ
I know one thing. Wherever we go, this
อ่ะประมาณนี้เรียกได้ว่าใช้ดูหนังเนี่ยโคตรคมเลยนะครับ เปิดเพลงนะครับ TikTok Spotify ฟังพงฟังเพลงอะไรได้นะครับ การใช้งานก็อิสระเลย แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เมาส์โหมดก็ง่ายๆครับ มันมีปุ่มตรงเนี้ยเราก็กดทีหนึ่ง นี่เราจะเห็นหน้า cursor เห็นไหม ที่ผมเลื่อนอยู่บนจอเห็นไหม อ่ะแล้วแต่หรือจะใช้เป็นการกดปกติก็กลับมากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง จบ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการเปิดดูไฟล์ผ่าน ยู เอส บี กันดีกว่านะครับ ตัวเครื่องมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้เนี่ยถึง สอง ช่องเลยนะ ก็เสียบเข้าไปครับ เราเข้าไปเช็คดูไฟล์ได้นะครับ อ่ะ ก็เปิดดูไฟล์ สี่ เค นะครับจาก ยู เอส บี ได้นะ สบายๆเลย ใครมีไฟล์หนังอะไรก็เอามาเปิดผ่านตัว TX เก้าแปด ตรงนี้ได้อย่างสบายเลยครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ลงแอปผ่าน Google Play Store ได้ ดู Netflix True ไอ ดี ที วี ได้นะครับ ดู YouTube คมชัดในระดับ สี่ เค เลย แล้วก็เรื่องของการ สลับหน้าแอปนู่นนี่นั่นครับ ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ เขาอัดแรมมาให้ถึง สิบหก กิกครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะว่า ตัวการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยมันจะหน่วงแต่อย่างใดนะครับถือว่าเป็นกล่อง Android Box นะที่ราคาถูกแล้วก็ให้ performance ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ่ะโอเคก็ได้รับชมการรีวิวนะครับ Android Set Top Box TX เก้าแปด กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรทราคาที่ ห้าร้อย กว่าบาท ผมถือว่าสอบผ่านนะ เรื่องของการใช้งานนะครับ ความลื่นไหลนู่นนี่นั่นนะครับ รวมไปถึงการรับชมคอนเทนต์ผ่านแอปสตรีมมิ่งดังๆต่างๆ สามารถรับชมกันได้อย่างลื่นไหลกันเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงการใช้งานครับ ที่ค่อนข้าง flow นะ ไม่มีหน่วงเลยนะครับ ใช้งานลื่นมากๆ อันนี้สุดยอดเลย แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ Android Set Top Box TX เก้าแปด ตัวนี้มีวางจำหน่ายละ ราคาโคตรถูกเลย เดี๋ยวผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมใต้โพสต์นี้ให้ครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ